พี่ตูน
อ้าว
อืม
กินก่อนดูครับ
เอาลูกชิ้นมาให้ลูก
เด็กอะไร
แม่ค่อยขอสวยหน่อยนะจะใส่
ก็เลย น้องพูด โอ๊ยโอ๊ยอาพูดกับอา ไม่พูดมันก็สั่นแล้ว อุ้ยมันอย่างนี้นี่อย่าง
พี่ตูน เห็นไหม
ไม่กินไม่กินหน่อยแหบวงเลยก็โทษซักก็บ่
กินใช่ไหม ไม่กินเหรอ
วงคือหน่อยคือจ่อยเนี่ย
ไม่กินเหรอลูก แม่อุตส่าห์ให้นี่
กินหลายอยู่ได้ไหม
กินหลายแต่ช่วงบ่ายนะเพิ่นบอกให้กินตอนเช้าตอนแลงกินหลาย
คนหน่อยดิ โอ้
อ้วนเหรอบ่อ้วนจักหน้อยได้เนี่ยง่ายขึ้นจักหน้อยช่วงนึงนี่เป็นไข้
เออ
น้อยจักน้อยน้อยแต่แต่เกิดตอนเกิดมานะ
ลูกข้าวก็น้อยพวกเนี้ยเดี๋ยวนี้แต่ละคน
โลหกขีด
ถ้าพูดหน่อยสองโลไป
เอ้ยเจ้ายังสองโลป่ะ
ใหญ่มากเลยโอ้ยสูงรถในความอ้วนหมดแล้ว
เอ้ย
กูใหญ่ไม่สูง
มึงไม่กินเหรอ
แต่ว่าลูกข้าวมันมากินนมดิ
อืม
ที่พอพอขายเออพิปลินพินมอัดเม็ดพิปลิน
อืมง่ายๆป่ะไหม
ยังไง
เป็นตาซื้อให้กินอยู่
ยังไงแต่ละคน นมอัดเม็ดพิปลิน คือว่าขันใหญ่นะมันก็ใหญ่เลยเนาะ
อืมพอ
ต้องพอแม่
พอแล้วโค้งไงอะ
พ่อก็ใหญ่แม่ก็ใหญ่คนเดียวลูกหน่อยจังเลย
ไปตัดทำไม ไปสายมือเนี่ย
เพราะมันไปเห็นงานเรียนอบต
อบตบ่
ขอเงินงานอบตเพิ่นเงินสำรวจเงิน
อืม
โอ้โห
มื้ออื่นเนี่ย สิไปขายอบตเพิ่นสมัครอันนั้นกันเนาะ
มือมาดูโต๊ะบอก
แม่นตอนเช้า
เอออะไรแบบนี้แหละ
ลูกชิ้นก็ไม่กินเหรอลูก ถ้าบ่ให้เบิ่งตอนอันนี้เพิ่นก็สิกวน บ่ให้เบิ่งซะก่อน อืม
ชอบกินกินกับข้าวกิน
มีแค่คนเดียวนี่บอก
ผู้เดียวดิแม่
มันใหญ่ลูกใหญ่เบิดเลย
คนนี้นี่ แม่คนนี้เล่นแต่โทรศัพท์นี่
ของคนนี้อะไรนะ หนูเอามาม่าไม่ใส่อะไร ใส่ลูกชิ้นกับเนื้อเปื่อยเนื้อสดเอาไหม ไม่เอาลูกชิ้นบ่เอาเนื้อสดเนื้อเปื่อยบ่เอา เอาเอาลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยเอาไหมครับ ของลุงคู่คนนี้ลูกชิ้นกับมาม่าอย่างเดียวของจูเนียร์เอาอะไรนะลูกมีเหลือง เอาไหม
ไม่งงไง
เรื่องของเนี่ยร้อนใบหน้าจ้ะคนไหนคนละเปิดเอาคนละไหน ร้อนใบหน้าจ้ะ จูเนียร์เอาน้ำจิ้มเนี่ย
สวัสดีครับท่านว่า
ไม่มีประโยชน์ มือเขาไปเอาเบอร์กันเลย
หนูไม่มีประโยชน์อะไร